แวนวีนะครับผมมาใหม่เกียร์เคอร์เรเคิลสตีมเมเดนนะครับผมเจอกับเจ้าของร้านนะครับวันนี้มาสงกรานต์นะครับเปียกกันแล้วเปียกกัน
ไม่ไปทำอะไรเปียก
จากร้านเริ่มก่อนนะครับก็เดินจั่ว
แปลกๆนะคำพูด
ไรจั่วผ่านเลยครับผม
แต่อย่างน้อยสงกรานต์นี้กูกับพี่ชินก็ทำให้สังคมเราปลอดภัยจากคดีทะเลาะวิวาทด้วย
ไลท์ ควิกชิล
เพื่อการหักห้ามใจตัวเองอะ
ต่อยอะไรมา
สกิลครับเมื่อลงมา
บวกพลัง 5,000
ก็เลยหักรถแทนเหรอ
ไอ้เมื่อลงมาเป็นเอ็ก
ไม่ได้
ตายซะ
บาย
เราห้ามใจ
กีพลังพลัง
แล้วก็บายเกรด 2หรือต่ำกว่าจากมือหนึ่งใบ
โอ้ พลังแม่ง
บาย
ชนอะไรบ้าง22
ไม่พี่
บายจากมือ
แวน
เฮ้ยอยู่ไม่รอดไหม
บายเป็นทิกเกอร์ถ้าบายเป็นทิกเกอร์ได้จั่ว2ใบ
ไอ้ป๋าเสียท่านี้ไอ้ป๋าเขาเสีย
เล่นเลย
ทำไมคุณไม่ตั้งไงตั้งครับ
ท่านี้ แล้วก็ไปคืน
3 เกต
อ๋อเหมือนพี่ชินอะ
บวก 5,000 22 22 3 32
ผ่านไปเลย
นี่ไม่มีอะไรปล่อยครับผม
พอได้แล้วนะ
ถูกต้องต้องกันเราก็เลย
ทำอะไรครับทำอะไรทำอะไร
สามสองแล้วไม่เกจะรู้ได้ไงว่าตีที่โกงเปล่า
ปัดจากมือ ให้รู้นะว่าจั่วอะไร
3 2
ไปเลยไปเลย
เย็ดแม่หมดเหรอ
บอร์ดเกณฑ์หนึ่ง
จีจี
เกณฑ์หนึ่ง
จบ
ไอ้อะนั่นมึงได้แต่เด็กเยอะใช่ไหม
เอาควิกชิลแล้วใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
คุณแต่งได้ไหม
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราทำอะไรไหมวะเมื่อถูกไล่เปิด 5
มาดูตอนที่ดาเมจ
หา 3 ไม่ต้องเอากลับ
ไอ้เมโลดินจะสู้ไงก่อน
อันนี้ความจริงของอาจารย์พยากรณ์เลย
ได้
ไอ้เหี้ย
นี่
สามเดียง
แล้วเราในโชว์สามใบ
เอากลับเครื่องมือ
เฮ้ยมีพอด้วย
นี่เราเดี๋ยวออเดนจั่วแล้วก็จั่วอีก
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่เห็นไหมเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็น
ไม่ต้องทิ้งไม่ใช่ไม่เขาเอาได้ไม่ต้องทิ้ง
เอาเดน
แจมหมดเลย
ยันกูไม่มี
เดี๋ยวเย็นนกคู่ยังมา
แวนการ์ดเดี๋ยวนะ
แล้วเดี๋ยวลงมาแจกบูธแล้วก็ลงตัวบวก
ดูก่อน
เกณฑ์หนึ่งแฮไหม
หมื่นแล้วก็ลงเกียร์สายตึงแล้วก็ใช้ออเดอร์บวกได้
เดี๋ยวยัง
เอ้ยตัวนี้มีดีพีเอสโซบวก2,000
พี่คิดว่าพี่จะเก็บไว้การ์ดดีกว่า
นี่ 5,000บูตั้ง 5,000เป็น18อะคิดดูนะ
นี่ แต่มัน2ใบอยู่ดี
20พี่
20นะไอ้ปรับเศษ 2,000
เอาเลยเดียวกัน
ไอ้กูเห็น
นะพี่
รอบนี้ไม่รีบแล้วแวน
ไหมนี่มาการนะนี่จั่วเขานั้นโอเวอร์ชัวร์พี่ระวังนะ
แม่งรีเทิร์นบล็อกค่าจวนชลพัฒน์
ผ่านเลย
อะไรนะอะไรเกียร์สาม
ไร
ดิสมือ
เพื่อลุกเรียการ์ด
หนึ่งใบ
เฮ้ยดิสไงเดมโซชาร์จตีแม่งก่อนเลย
อ๋อครับ
เฮ้ยไม่
สกิลโชว์เกรด3 บนมือ
มึงเบานี่หว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยโปยเลยไปเรียกก่อนโปยเลย
จากนั้น
โอ้ยเฮียอะไรพี่กูไม่มีเฮียอะไรเลยเนี่ย
โอ้มีด้วยเว้ย
มี
เฮ้ยอ่อนเกิน
หยิบเกรด3ไปก็ได้ที่ชื่อต่างตัวที่ชื่
แล้วจะกลัวอะไรมันก็แค่ทิกเกอร์ตีแวน
อต่างปะ
เท่าไหร่
อ๋อใบไหนก็ได้
20เท่ากันกระจอกมาก
2 ได้
เอาโอเวอร์นะ
จากนั้นทิ้งการ์ดจากบนมือผลรวม
มา
เหี้ยตีเบาอยู่เด่น
ครบเกรด
ให้เกือบโดนหลอก
3 ทิ้งไป
เกียดไงเกียร์สาม
อ๋อเดี๋ยวน้องไอ้นู้นมาแล้วด้วยยู
พลัง ดิสมือสองใบ
สีแดง
เยสแม่งเป็นเฮียอะไรดี
เดี๋ยวให้แป๊บนึง
ทิ้งเป็นไมเดน
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อืม
เออกูทิ้งเลย
หมื่นแวน
ทิ้งแม่งเลย
คำถามที่น่าสนใจ
พี่มีอะไรไหม
ไม่มีครับ
กูต้องบัต
ทั้งสองตัวต้องขับรถไฟไง
ไม่ต้องบัต
เฮ้ยไม่ไฟครับ
ปล่อยเลย
จะดูผลงานของ
ตีแม่งเลย
ที่ดับฝันใช่ไหม
อาจารย์พยากรณ์
เกรด 2ใช่
มาให้ไหม
เฮียกูมาเล่นได้วะ
ตีไม่เข้าหมื่น
อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ตีแม่ง
ต้องกลับ
เท่าไหร
เดี๋ยวจะไหล
15
แล้วสรุปมึงหาไอ้กล่องความเย็น
พี่ได้ฟอนทิกเกอร์อันนี้ 19แล้ว
อยู่ไหนวะ
บาย
แม่โก
บายตัวเอง
ใต้กระเป๋ากูทับอยู่
บายเรียกการบอร์ดใครก็ได้หนึ่งใบของบายบอร์ดตัวเองบายเป็นเกมหนึ่งได้ไงเดมจั่ว
13,000 23,000 33,000 34,000 35,000
มึงบ้าเนี่ย
แล้วปกติเราจำได้ก่อนนะ
ไหล
แล้วบ้าแล้วชิคได้ตั้งทิกเกอร์หนึ่งเอ้ยไม่เสีย
อ่านก่อนไม่ได้เล่นนาน
ไม่ได้
ลิงก์ไอ้แท็กได้ป่ะมึง
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้วะ
ทำได้กูทำไปแล้ว
ถ้าไม่ทำการ retire จั่วหนึ่ง
ตอนแรก
ไม่มี rear guard พี่ได้จั่วฟรี
ไม่ใจเลย
จริง
จริงเกมเป็นของเงี้ย
เยอะแม่มึง
บวก5,000ที่จ่ายหลังได้
มุก3,000บวกอะไม่น่าใช่พี่ป่ะ
เราจะตกที่ข้าว
19เวน
เฮ้ย19มันกระจอกเกินไปต้องกล่าว
เฮ้ยนี่ตกที่เดียวดับเลยนะ
จริง
ปล่อยเลยเช็คคีย์พลัง
เฮ้ย
ดูดิ
เปิด5หา3อันนี้ต้องทิ้งมือไม่เจอ
ใครๆเขาก็ทำ
คุณเคยไหมพี่เจอเลย
3เวน
กระจอกไม่เข้าเฮ้ยแวนนี่หว่า
เออได้เดียว
สับแล้วกันเพิ่มเป็นมารยาท
คุณเคยไหม
ไม่มึงมาสับ
ขี้โกง
คนทิกเกอร์
สองใบ
อันนี้น้องสมมติเป็นในนั้นไหมไม่เหรอ
15 38เอาเลย
ไม่มีให้ retire ก็ไม่ต้องกด skill ทั้งนั้น
เอาคิว
เมื่อใดที่พร้อมน้องมาอยู่แล้วก็กด skill ได้เราไม่กดก็ได้
ก็มีแล้ว
แต่เราจะเจอที่เราจะรอดถึง turn หน้าหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยก็ชิคโอเวอร์
เสียตรงนั้นเลย
สองสี่เลยนะ
ชีวิต
เกินไป
มันจะไม่สี่คีผมชี้คิวนะบอก
เราได้ต่อก่อนใจเย็น
ไอ้นี้
เลือกพลัง
เอาไว้
ไม่เมื่อกี้จะเข้าต้นพลังของพลังแล้ว
อันนี้22
ไม่กลับ
อันนี้ต้องเป็น32ไว้ก่อน
ท้าทายระบบอีกแล้ว
อ่ะบวกนี้หมื่น
เดี๋ยวไง
กด
เอาไอ้นี่ก่อน
สองคีย์เท่าไหร่กันเชียววะ
32 2ที่
แต่เราไม่มีไอ้นู่นนี่นะไม่กดไม่กด
เดี๋ยวของมือเดียวให้หมื่นนะไอ้เป็นก็15,000
สองที่
สองได้
ทุกสองใบเออแค่หมื่น
28เวน
ไม่ก็โรมันเนี่ย
ไม่มีแล้วก็
ใช่เทคติดกับช่องการเดียน
อ๋อก็สี่ใบพอดีครับ
อันนี้หมื่น
28เวน
แม่งกระจอก
ข้างหลัง
อะไรวะ
ไม่จบเลย
นี่คนไรบัคชั่นพรามไม่รู้
เคยมีอากาศผมไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เออ
ก็
ไม่ต้องใช้
เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ถ้า rear guard ของคุณมากกว่าคู่แข่งก็
นี่ไรบัคชั่นพรามเลยเป็น
13 คูณ13
ไร
25
เฮ้ย มีจริงด้วยอ่ะ
25
25 23
แข็งแปลกๆโอเคดีนะไม่ใช่
เออ23
ไอ้ห่ามันแข็งไปไอ้เหี้ยลง
ไป
แข่งเป็นพิเศษไง
ทำตำหนิไม่หมดเลย
ไม่ได้สตีมเมเดนเอลูลู
นี่ไงเอลูเฮ้ยเดี๋ยว
ทำอะไร
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
นี่
เฮ้ยออรูเดน
เดี๋ยวนะพอไหมวะเย็นไม่พอ
เฮ้ยพอถ้ามึงมีใบนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวตัวบัสหนึ่งนี่หว่าลืมไป
ลองเอาเดนสวัสดิ์
โจสองก่อน
สกิลบายมือหนึ่งใบครับ
ก็จะสองคนนั้นว่ามึงลงต้นวะออรูเดน
จับเงิน
เออว่ะ
กูพูดไปหมดเลย
ขอสกิลโซหนึ่ง
ใช่เลยที่ต้อง
ไม่หรอนี่มึงไม่ได้นะ
บาย
สกิลลูกพี่ใหญ่
เปิดสามคอสองบายมือหนึ่งเฮ้ยบายหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ my god
บูส เหี้ยเขาบาสนามเดียวบา
ไปคิดว่ามีจะการมาละ
ต้องการอยู่แล้วดำเดียวเอง
เดี๋ยวดูไม่ปล่อยอาจารย์ไปก่อน
เออ
ปล่อยอะไรวะ
เอาข้างหนังมาแล้วพี่ปล่อย
แล้วกูเช็คคีย์ไปสี่คีย์แล้วจะมีคีย์ให้กูมาห้า
มีอยู่แล้ว
ออกมาห้าใบ
แล้วโป้งใส่คีย์ละ16
เออ
จริง
ไอ้เหี้ยออกมาแล้ว
โอ้เลยครับเลยสิ
กูเห็นฟอนต์กับดอด้วย
กูใส่ที่20ไม่รู้เหรอ
เออ
สกิลแวนครับบายหลุมหนึ่ง
แต่กูเอาอันนี้ไม่น่าแบบ
ก็เช็คโอเวอร์ได้ใบเดียวก็จบแล้ว
วิ่งพี่
เฮ้ยไม่น่าพอ
บายหลุมหนึ่งแล้วก็โดดสตรีมไปได้หนึ่งตัว
ต่อย
คิว
ถ้าหนักมากไม่กาด
คือไอ้ตัวเมื่อกี้อ่ะพอกดเทคแล้วมันไม่ต้องอยู่ในสนามก็ได้แล้วคือเทคเขาติดทั้งเธออย่างนั้น
ใช่
แค่30,000เองนะจอกว่า
ฟรอน
เฮ้ย
ที่โมงต่อยมัน
30
30
ใช่
อันนี้คือเสียไปเดียวได้
เป็น เป็น100 ล้านกับ30ต่อเดียว
เฮ้ย
สกิลจบไม่ได้บายบาย
ระวังตัว
เราเชื่อ
ไม่กาดกับน้อง
สอง
ต้องเกรดสองเป็นเกรดที่สูงเรื่อยๆอ๋อ
สูงขึ้นเรื่อย
เฮ้ยคีแวน
ๆสกิล
อาจารย์ไปก่อนไม่ไงอาจารย์ไปก่อน
แล้วลุกไม่ได้
โอเวอร์ทิกเกอร์
เย็ดแม่ที่โกงกู
ตามเกรด
ไอ้ตัวบอกพลังอยู่ไหนเว้ยไปข้ามมา
ก็เป็น
กูดี
9,000
สามที่
เฮ้ยโอเวอร์เมื่อกี้ให้ข้าม
พลังแรงอยู่แล้วป่ะไม่ฮีโร่อยู่ไหน
ไปเลยที่มือตีข้างเลย
ข้างมีสองฟอนต์อยู่แล้วจะเอาอะไร
กี่พลังได้แล้วทีนี้
ทิ้งไม่ได้นะเช็คก่อน
เออกูชิคเดี๋ยวเป็นคีย์ดีกว่าโคตรเก่งเลยว่ะ
จริงโคตรเก่ง
เออเก่งเกินไปจนใจหายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไหนโกขวาไหนซ้ายขวา
ยืน30ยืน29
15บวก8
เท่าไหร่นะ
โคตรเลย
23
40,000
อันนี้26,000มันปรับทุกตัวใช่ไหมเหลือหน้าวะ
กี่พลัง
หลายก็ได้
ได้
เจ็บเท่ากัน
สกิลแวน
ไป
เฮ้ย50,000ขายเท่าไหร่เองขายแค่109แค่900 ล้านกับอีก
เอาละถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคิดก็ได้
เฮ้ย
พยายาม
หลอกดูถูกหลอกด่าอาจารย์ปยากรกูเหรอ
ไม่เขาเก่ง
ตีไล่
เขาไม่ได้เก่งสายนี้เขาเก่งสายคำนวณเพื่อการลงทุน
ไปโดด
การลงทุนชื่อว่า
ทำไมจะทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่พูด
เพื่อเรียก
ไอ้นี่ไงนี่มันไม่คอมเพล็กซ์
ไฟทุกคู่สู้ได้
เฮ้ย
แดมหมด
ขี้โกงไปใบแล้วพี่ป้องใส่ขี้แปดใช่ไหม
ที่ซีคำนวณผิดหรือว่าอ๋อมันได้ไงแดมหนึ่ง
เฮ้ยนี่เท่าไหร่ร้อย
ไม่ 13แต่มี3
แล้วก็ไอ้นี่ตี
ไม่มีโอเวอร์แล้วกระจอกมาก
ร้อน
บายหนึ่ง
ร้อนนี่
เอ้ยบาร์หนึ่งโดด
มาละ
มันตีไม่เข้าอยู่แล้ว
ชี้พลัง
โดดเป็นตัวนี่
กระจอกมาก
ผมเราเนี่ย
บายมีทั้งหมด
กูทิกเกอร์ล้วนเลย
เฮ้ยอะไรกัน
9ใบ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้
บวกไป 27 9,000
ทีเดียวใช่ไหม
9 29 2พลิก
เฮ้ยแค่29กระจอกมาก
แค่20,000
อินเตอร์เซ็ป
จริง
ไอ้เหี้ยมีพอดีด้วยสัตว์ดอทิกเกอร์
เฮ้ยเหี้ย
อ่ะ13
นี่แค่หนึ่งที่
อันนี้33
เอาไปหนึ่งที่
3348เท่าไหร่นะ
19
40
หนึ่ง
การ
อยู่ในสนามไม่มีปัญหา
อันนี้ 48
18แวน 18แวน
63เท่าไหร่นะ
เฮ้ยอาจารย์พยากรณ์เฮ้ย
มิด
แล้วเราเช็คคลิกครบด้วยนะ
สองไลท์ไหม
ใช่
เฮ้ยใส่โอเวอร์ป่ะเนี่ย
ใส่
หรือเปล่า
33
โอ้โหใต้กองเลยกระจอกมาก
นึกว่าอยากมาสี่
เฮ้ยไม่
และฮิว
ไม่ผ่านนะ
ฮิว3ใบในกองโอเวอร์1ใบไม่เอาให้กูสักใบ
พูดไปมัน
33
พี่ damage ของพี่
เราก็ขอแค่พันแต่ขอมือสองใบ
แต่อาจารย์พยากรณ์ถือว่าอากาศมันเยอะ
ฟองตกนะจริง
เดี๋ยวเช็คโอเวอร์ไม่ขึ้นเลย
มาเลย
กระจอกมาก
จะไม่เข้าหรอ
ไหลทีเดียวแบบพลังไปหมดแล้ว
ขอได้ขอได้
เฮ้ย
ไป
อะไรคืออาจารย์พยากรณ์บอก
แล้วผมอยากเจอพี่
คือไม่คือถ้ามึงอยากเล่นมึงก็คือให้กูออกแล้วมึงมานั่งเจออาจารย์พยากรณ์
ใช่ใช่ใช่ผมกูจะไปเล่นสงกรานต์แล้วไม่นานแล้ว
เล่นทำไม ไปด้วย
ไอ้บอกตอนเย็น
เกินอายุ18ก็ไม่เข้า
เออจริง เดี๋ยว
มีตัวยืนหมื่นเลยปะ
เดี๋ยวพี่ไปตอนน้องไม่อยู่ดีกว่า
ไม่มี เดี๋ยวถ้าไม่มียืนหมื่นต้องอย่างนี้
น้องไม่อยากรู้หรอกว่าตอนไม่มีคนรู้จักทำอะไรบ้าง
นี่ อย่างนี้อย่างนี้
ได้กับกูอ่ะ
เฮ้ย อยากให้มีคนถ่ายต่อพอ
ไอ้นี่ดีทำไมวะเดี๋ยวอ่านก่อนจำไม่ได้
แล้วน้องเปิดกล้องมันจะไปดูเหรอ
แน่นอน
จำไม่ได้เหมือนกันใช่
ไม่ไหวมึงเองเลย
โซชาร์จ
เรื่องจริงใช่ไหม
ไม่เคย
และคู่แข่งไม่มี rear guard อยู่ในบวกมือเนาะมาครับ soul charge แล้วก็บวกก็ต้อง retire จากตรงนี้ตัวนี้ก่อน เว้นช่องไว้ให้ลง rear สักสองมีสี่บาทจะเสียไอ้นู่นน้องเท่าไหร่นะ1 2 3
ทำให้ rear guard ทั้งหมดได้
ขี้โกงไปนึงก็ลำบาก
ไอ้เหี้ยเรามีแค่3 wave เหมือนเก่ง
สี่ wave
3 wave เบียร์
มันอาจจะเอามาทับตรงนี้
แต่ว่า rear ทุก
เพื่อให้
ใบมีเกรดสาม
3บาท
เช็ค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 
แล้วเช็คไปไง PG 3ลิ้นก็จบ
แว่นบังคับ soul charge ก่อน
รู้ป่ะไม่ตายแต่ดอกแรก
เพิ่มไปถ้ามึงเพิ่มไป9ใบ
แล้วถ้าน้องใส่ไอ over ถึง2ใบเท่ากับว่า rear guard เช็ค over อีกรอบ
แว่น
น่าสนใจนะ
บาสได้ถึงสี่
What the fuck
ทิ้งขี้เอ้ยไม่ทิ้งเกตหนึ่ง
เฮ้ย
จีนะ
มิด
วืดล็อก
yes ma'am เลย
ไม่วืด
โอ้
น้องพีจี
กระโดด
ออก
เฮ้ย มัน
ล็อก
ตายว่ะ
มือแม่น
ไม่กล้า
ขี้พลังไม่มี
ยิน
กินได้
ยินได้ ไม่ต้องล็อกแล้ว
กระจอกมากเฮ้ยมีแค่
ก็ออกข้างนี้เนาะ
โดนแห่นะอย่างนี้โดนแห่นะขึ้นบ่า
เดี๋ยว skill เมื่อตีเก็บต้องทำเลยพี่จำได้
ไม่ทำอะไรเลย
ขออ่านก่อน
ครูว่าอย่าตีถึงสองเดือน
เมื่อจบไอ้โซบาร์หนึ่งปลดล็อก rear guard ของคุณทั้งหมด ต่อ unit หนึ่งคุณต้อง retire สาม
อย่ามาลงเฮ
ถ้าเกิด retire ไม่ถึงสองก็กินได้หนึ่งโอเค soul blast
ก็แต่ว่าผมโดนกินหนึ่งเพราะผมมัน
แล้วชิวออกเยอะแยะ
ใช่น้องโกลกินหนึ่งก็
กินหมดแต่ก็โดนกินกินหนึ่ง
กินหนึ่งแล้วก็นี้หนึ่งโอเค
ต้องอย่างนั้น
อะไร
ห้าสามที่ยังไงก็การดไปเท่าไหร่วะ
ไม่ต้องลงมาทายดีกว่า อ่ะหมื่นแบง
อ่านก่อน
ตีขนาดน่าจะเป็นเกมนี้เลยขี้โกงยัง
ใครตี
เมื่ออยู่โจมตี
เฮ้ยทูได
เดินนี้ คู่แข่งอ๋อต้องจบก่อนเธอนี้น้องเคยถูก retire เดี๋ยว retire มันพี่ได้จั่ว
19 van
โอเค ก็10,000อันนี้ boost 13 23 33 43
โอเวอร์100 ล้านเย็นเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูเย็นมือ
จบใช่ไหม
ก็อยากได้
เดี๋ยวนะแต่ของน้องคิดก่อน
เหี้ยเอ้ย
คิดก่อน ถ้าเกิดน้องมีไอตัวขอสองใบอีกไอตัวนี้อาจจะจำเป็นเพราะเอามา intercept
โอ้
แต่เราไม่มีบาสมันจะเข้ามาได้ไหม
แต่คนซ้ายเขาโคตรเจ๋งนะ
ไม่มีแบ็ก็เล่นเล่นได้แต่น้อยมาก
เออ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 
สองใส่
อ่ะไม่กดไม่กดอันนี้ต้องออกไปเลยรู้สึกใช่ไหมออกไปเลยดีกว่า
มันหายเฉยๆ
ที่แต่แสบ
อ๋อ มันต้องทำตั้งแต่ตรงนู้นแล้วมันจะหงายแล้วก็ retire ก็ไม่มีอะไรโอเคผ่านได้
ห้าเวน
ให้การ
โอ้ my god
เช็คเกียร์สามเช็คเกียร์สามมึงเก่งจริงเลยไอ้สัตว์ไอ้
skill van
15 van
มือน้อยว่ะมือพี่นะ
สองหัวหน้า
น้อยมาก
แต่ไม่ได้ก็มือน้อยใช่ไหม
ได้หนึ่งตัวก็ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มา
ตีตัวนี้เสร็จใช่ไหมตีแค่ตัวเดียว
แล้วกาเท่าไหร่
นี่เลย
ค่อยเอาสี่ใบ
หมื่นแล้ว
ตีสองหน้า
เยอะเกิน
แค่เนี้ย
ผมพนาโรไปครบหมด
อันนี้ขอหนึ่งปกติ
ส่วนใหญ่พวกนี้
หลุมใบมีเก้าใบ
เปิดท็อปแล้วก็คอย
แต่ว่าไม้โอเวอร์ไปไวเกินไม่ทันได้เลยเช็คเลยเย็ดแม่ง
ต้องโจมตีแวนด้วย
ส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะเป็นส่วนใหญ่เก็บไว้
เก้า 40
มันพูดได้
โอ้40เลยเหรอ
อืม
มาอย่างไรครับ40
ก็มันจะบวกตามใบใบละ3,000มีเก้าใบ27 27 13 40
โอ้ไม่มี PG อ่ะ
บอก5,000ที่จากแนวหลังได้
ขี้ออกกี่ใบแล้ว
ไว้ตอนแวน
ใบจะ
ไม่ครับ
ตายซะ
ออกหนึ่ง
วันนี้
เสร็จแล้วก็ทำอะไรได้
คีนคีนได้
ออกสอง
กี่โมง
สาม
พลังข้างนี้
สามใบฮิวสอง
ยังไม่เช็คคีน
น้องน่าจะใส่ขี้12อ่ะบอยเบิ้ลขี้แพ้อ่ะ
อันนี้กูต่อย
เขาแต่บราบวก5,000ตัวนี้
รอดไป
เอา13
No trick
แล้วทำไมต้องทุบปีบ่าวคนนี้
21แวน
มันรอดี
21ขอ15
อย่าเอาไป
ไอ้ยขอหมื่นดีกว่าอ่ะให้หมื่นห้า
14
ตีอันนี้ไม่ฮิตเข้าโซ่จั่วพลาดเลย
แวน
แค่เนี้ย
โอ้ย
ถ้าไม่มีอะไร
14 24
ปล่อย
รอบนี้โชคดี
ไอ้ตัวนี้ของเราไม่รู้มันตีไม่ได้
20ตอนแรกอาจจะย้ำเรียนหน่อยตัวน้องกัน
แล้วใครเขา
อย่างนั้นน้องก็ปล่อยได้เลนหนึ่งเลย
โซน่าอะไร
ต้องปล่อยเลย
เอออย่าง
ปล่อยแวนปะ
ไม่ดีอ่ะ
แวน
เอาดูเป็น
สามตัวลงกราฟ
สองโซ่
28
ที่คว่ำมันไม่ทำไมอยู่ดีๆจบได้หรือว่าคว่ำมันได้
ไม่ได้
คว่ำมันได้ลง
28
ไม่อันนี้ไม่ได้
38 38มิด
38มิดมือหลาเดี๋ยวเราเช็คบวกมือนะ คิดดี
บวกมือด้วยเหรอ
วืดบวกมือนะครับปล่อยเถอะเชื่อพี่วัดคิด น้องกลับไม่พอหรอกถ้าน้องไม่มีพีจีอ่ะ ตัวนี้มันขอพีจี อ้าวมี3บาสแสดงว่าถ้าเกิดว่าน้องจะรอดพี่ต้องเช็ควืด พี่ต้องเช็ควืด3ครั้งเลย รวม5ได้พี่ต้องวืดหมด เราไปพิสูจน์กัน
เบิ้ลฮิว
สามใบสี่ใบเวนบวกไหน
ล็อก
เยอะไปเปล่า
ไอ้เหี้ยมาอยู่
นี่เป็นเบรก นี่เป็นเบรกของคุณหายไปแล้ว
โซ่หมื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พลังไหน
คิดว่าจะขาด
เฮ้ยเลือกดีอ่ะเดี๋ยว
พลังไหน
อะไรนะ
พลังไหน
อ๋อพลังใช่ไหมน้องไม่กาดใช่ไหม ก็เอาสักข้างหนึ่งข้างนี้อ่ะ อ้าวลองไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ
ออเดอร์5,000
ที่ยังต้องแวนอยู่แล้วเพราะมัน3น้องวัดฮิวแต่น้องฮิวได้ตั้งแต่ฮิวแรกเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่มัน
กับ
เอาข้างนี้เอาข้างนี้
13
ตายไปดู
2 3 2 5
ตายไปดู
3 5
ตาย
โอเคนะครับผม ตัวนี้ต้องขอพีจี มันกาดแบบมิดไม่ได้นะ
สอง
5